รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับคุณผู้ชมนั้นเข้าสู่รายการเล่าเรื่องล้านนานะคะถึงแม้ว่าช่วงนี้อากาศจะร้อนถึงร้อนจัดนะคะ แต่ว่ารายการของเราก็ยังคงเสนอเรื่องราวของความเป็นล้านนามาฝากคุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะ และต้องขอขอบคุณนะคะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ที่ได้ผลิตรายการนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะต้องการที่จะอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของความเป็นล้านนาของเราไว้นะคะ ให้เอาสู่สายตาคุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มีพิธีกรภาคสนามค่ะก็คือน้องแอปเปิลนั่นเองนะคะ วันนี้น้องแอปเปิลนั้นจะพาเรานั้นไปค้นหาเรื่องราวของความเป็นล้านนากันในเรื่องอะไรนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอบคุณพี่ฉัตรด้วยนะคะ วันนี้รายการเล่าเรื่องล้านนาพบกับเปิ้ลค่ะ ซึ่งวันนี้เปิ้ลจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตามติดเรื่องราวความเป็นล้านนาในรายการเล่าเรื่องล้านนาค่ะ และตอนนี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงเพลงด้านในหรือเปล่าคะ วันนี้ล่ะค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสเรื่องราวความเป็นดนตรีพื้นบ้านล้านนา ที่บ้านแม่บัวซอนถนอมบุญเข้าไปด้านในพร้อมกันเลยค่ะ
แต่นาของเมืองนอกของเมืองนาบกองเข้ามาเขาก็โดดเข้าใส่
ลูกเฮาหลานเฮาบ่ฮู้จักของเฮาเหมือนสุนัขหลงเงาก้อนเนื้อในนะ
ภาษาเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารของมนุษย์ จากถ้อยคำธรรมดาถูกปรุงแต่งมาสู่บทกลอน บทกวี ประกอบกับเครื่องดนตรีเป็นบทเพลงที่ไพเราะ ตามแต่ภาษาของท้องถิ่นนั้นๆ ได้ขับขานออกมาเป็นมนต์เสน่ห์ เป็นเอกลักษณ์สืบทอดกันมา เกี่ยวเนื่องกับวิถีชีวิตของชาวล้านนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ตกทอดสู่อนุชนคนรุ่นหลังสืบต่อมาค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเปิ้ลอยู่กับแม่บัวซอนถนอมบุญแล้วค่ะ ซึ่งท่านจะเป็นผู้ให้ข้อมูลเรื่องราวความเป็นมาของเพลงพื้นบ้านล้านนาค่ะ สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า อู้ถึงจื่อแม่บัวซอนเนาะแม่บัวซอนถนอมบุญ แต่ว่ามีฉายาว่าเมืองป๊าว
เจ้า
เจ้าคือเป็นคนเมืองป๊าวเลยแม่งเจ้า
เจ้า เพราะว่าเป็นบ้านเกิดของแม่เนาะ
เจ้า
เจ้า
ก็คือแม่บัวซอนเมืองป๊าวเปิ้ลจะรู้จักกันในนามนี้
เจ้า
นะเจ้า และวันนี้น้องก็ได้มาแอลที่บ้านแม่เนาะมาดูที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งเฮียนฮู
เจ้า เจ้าที่นี่เป็น ศูนย์การเรียนรู้อีเตเนาะเวลาลูกศิษย์ลูกหามาก็จะมาเรียนกันที่นี่เจ้าเพราะเมืองป๊าวมันไกลเจ้า
เจ้าเจ้า อืม เจ้า อ๋อคือแม่จะให้ความรู้ในเรื่องของการจ๊อยซออะอย่างอีตัวแม่ก็เจ้าให้ความรู้เพลงพื้นบ้านล้านนา
เจ้า เจ้า
น้องได้ยินมาเพลงพื้นบ้านล้านนามันมีหลายอย่างเนาะแม่เนาะมีกำห้ำนะเจ้ามีเพลงกล่อมเด็กมีจ๊อยซอ
เจ้า เจ้า เจ้า
ของแม่ที่จะเป็นจ๊อยซอมันแตกต่างกันจะใดและมีกี่ประเภทอะเจ้า
เจ้า โอ้ถ้าอู้ถึงว่ากำห้ำ
เจ้า
กำข้าวเนาะ
เจ้า
กำข้าวอันกำข้าวกำโค้งเนาะแล้วก็ เออเพลงกล่อมเด็กอันนี้มันเป็นเพลง เจ้าบกเก่าคนเฒ่าโบราณเนาะ
อ๋อ
แล้วก็ซอนี้
เจ้า
ก็โบราณเหมือนกันเจ้ามีซอมีจ๊อย ก็หลายหลายประเภทเจ้าบัดเดี๋ยวนี้อู้ถึงซอนี่มีสามสี่ประเภทละมันมัน
เจ้า อ๋อ
มันมาแตกมางอกมาลูนเนาะ
อ๋อ
มันมีแบบสตริงเจ้าซอประยุกต์เนาะ
เจ้า อ๋อ
แล้วซอแบบละครเนาะแล้วก็ซอแบบเอ่อซอกู้ เจ้า
อ๋ออันนี้คือคือเปิ้ลนำมาดัดแปลงไปยุคต่ำยุคสมัย
เจ้า
อ่าเจ้าแล้วแล้วเปิ้ลเฮียนฮู้จะใดคือฝึกเอาเองอย่างเอาเองก็ว่าอย่างใดเจ้า
เจ้า โอ้แรกๆมันก็ต้องมาเรียนกับครูบาอาจารย์นะเจ้า
เจ้า
การที่มาเรียนนี่นะมันต้องเป็นคนที่ฮักที่ชอบที่อยากรู้อยากเป็นนี่นะเจ้าจากนั้นก็
เจ้า อ่า
เขาก็เข้ามาสมัครเป็นลูกศิษย์ลูกหานะเจ้าแล้วอีแม่ก็ เออถ้าฮักแต่ชอบแต่ ก็สอนขึ้นไป
อืม
เจ้า
มันเริ่มมีมาตั้งแต่เมื่อใดละแม่ได้เฮียนฮู้ตั้งแต่เมื่อใดละเจ้าจ๊อยซอ
โอ้สำหรับตัวอีแม่นี่แม่เฮียนรู้มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยเนาะ
สองพันห้าร้อย
เจ้าอายุแม่ได้สิบสามปีตอนนั้นน่ะแล้วก็อู้ถึงเพลงซอนี่มันถ้าจะมีมาเมินแล้วนะตามแม่อ่านหนังสือลิลิพะลอเนาะ
เจ้า เจ้า
เพื่อกดใจซอนี่เป็นสื่อคือ เอ่อพะลอกับพ่อเพื่อนพ่อแพงอย่างนี้นะเจ้าการอวดชมชมความงามอะไรอย่างนี้นะ
อ่า เจ้า
จะเพื่อกระใจจ้างซอไปไปสื่อเจ้า
นิ้วจะขึ้นนมัสการและน้อมกราบกรานและขอคารวะครูบาอาจารย์ผู้ฮือวิชาสปะ
ที่ผมสนใจก็คือว่า เอ่อพอมีเวลาว่างจากการทำมาหากินนะครับเพราะตรงนี้ก็ ทำงานระว่างนะครับแล้วก็โหมเรื่องจ๊อยเรื่องซอมาแต่ต้น พอมาแปะใส่แม่ครูก็เลยมาขอเป็นลูกศิษย์นะครับ แล้วก็ป่นกระใจดีนะครับให้โอกาสแล้วก็ สอน อย่างที่ยายบอกว่าสอนแบบมหาวิทยาลัยคือต้องค้นคว้ามาก่อนฝึกมาก่อนนะครับ แล้วถึงเวลามีข้อข้องใจหรือว่า <coughs> มีความบ่ฮู้ที่ไหนหรือว่าต้องการขยายขยายความยายจะให้โอกาสแล้วก็ สอนในลักษณะแบบ ผู้รู้ให้ความรู้อะครับ ซอเสน่ห์ก็คือว่า มันเป็นสิ่งแปลกใหม่นะครับเพลงนี่สามารถแต่งไว้ล่วงหน้าเพื่อที่จะฮ้องให้คนฟังได้มั้ยครับแต่ซอนี่คือเรื่องราวจะเกิดขึ้นใหม่ทุกทุกเวลาที่เราไปแสดงนะครับ สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนดว่าเขาจะอู้เรื่องอย่างเขาจะเอาอย่างมาอู้ให้คนอื่นสนใจนะครับ นี่คือลักษณะเด่นของจ๊อยซอครับบอกว่า สถานที่เวลาเปลี่ยนไป ทำนองซอเหมือนเดิมแต่เนื้อเรื่องจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เขาขึ้นแสดงนะครับนี่คือจุดเด่นครับ
ดินแดนล้านนาในอดีตเคยเป็นถิ่นที่มีความเจริญทางวัฒนธรรม โดยเฉพาะทางด้านอักษรศาสตร์ วรรณกรรม วรรณคดี มีเอกลักษณ์เป็นของตนเอง เช่น ค่าวซอ คำฮ่ำ เพลงกล่อมเด็ก คำหยอกล้ออู้บ่าว จ๊อยซอ โคลงวรรณกรรมเหล่านี้ล้วนสอดคล้องกับวิถีการดำเนินชีวิตแบบพื้นบ้านล้านนา มีแบบแผนเป็นของตนเองอย่างชัดเจน
แม่เจ้า และโอกาสไหนพ่องที่เราจะได้ไปโชว์การแสดงจ๊อยซอ
เออโอกาสนี่ ถ้าเป็นงานมงคลนะเจ้ามันก่อนเปิ้นก็อย่าเอา หมู่จังเจ๋อจังซอเนี่ยไปทุกงานนะเจ้า
อืม
เพราะว่าจะเป็นงานฉลองพระยศเนาะ
เจ้า
จะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่เนาะจะเป็นงานทำบุญถ้าเป็นงานทำบุญทุกอย่างอะลูก
อืมงานกฐินงานวัดงานอะไรอย่างเปิ้นจะ
เจ้างานกฐินงานสลากเจ้างานฉลองน้ำพระธาตุ
ต้องมี อ่า
เจ้าอย่างตามประเพณีของ ขนบธรรมเนียมของเมืองเหนือเฮาอีน่ะเจ้าโดยมากจะใจหมู่จ้างซอเนี่ยไปเป็นเป็นสื่อ
เจ้า อืมเจ้าในการเล่าเรื่องราวต่างๆสร้างความสนุกสนานตัว
เจ้า เจ้า เจ้า
นั่นก็เจ้า
เจ้า
อู้ถึงลำดับขั้นตอนในการเริ่มที่เราจะซอเนี่ยเราต้องอย่างใดพ่องเจ้า
อ๋อ ตอนที่เขาจะขึ้นไปซอเจ้าเปิ้นมีขันตั้งเหียดอ
เจ้า
เปิ้นมีขันตั้งสองขันคือของแม่ยิงหนึ่งขันของพ่อใจหนึ่งขัน
อ่า
บทแรกที่เขาจะซอเขาก็ ซอเปิ้นฮ้องว่าซอ บทสรรเสริญนะเจ้าเขาต้องยกย่องเจ้าของงาน
สรรเสริญ อ่า
เขาต้องว่ามีงานวันนี้งานเช่นว่าฉลองน้ำอสงน้ำพระธาตุเขาก็ไปอู้ถึงพระธาตุเอกเจ้าขึ้นบ้านใหม่เขาก็ไปอู้ถึงว่าวันนี้เป็นงานสิริมงคลขึ้นบ้านใหม่อย่างนี้นะเจ้า
เจ้า อ๋อ ก็คือคือคนในงานได้ฮู้ตัวว่า
เจ้า
ในวันเนี้ยเป็นไอ้หยังเล่าถึงประวัติความเป็นมา
เจ้าแล้ว เขาก็มายกย่องสรรเสริญเจ้าภาพเป็นคนดีมีชื่อมีเสียงเป็นคนมีน้ำใจจักเจิญแขกผู้มีเกียรติมาร่วมกันร่วมงานเนี่ยกะเจ้า
อันนี้เราต้องแต่งใหม่กุกุงาน
เออมาได้แต่งเจ้าคืออันนี้
อ๋อมันจะมีอยู่แล้ว
นี่คือเป็นการด้นสดนะเจ้า
อ๋อ
เจ้า
เจ้า
แต่ถ้าถ้าที่เปิ้นเฮียนใหม่
เจ้า
ฝึกใหม่เนาะเช่นอย่างละอ่อนนี่เขาก็เขาจะต้องมีบทให้เขาเหมือนกัน
อ๋อ
นี่คือหมูลูกเต้า ที่เขาได้เกิดมาเมื่อรุ่นเป็นศิลปะเป็นศิล
หลังจากขึ้นต้นบทสรรเสริญนะเจ้าของเจ้าของงานงานแล้วและอย่างใดต่อเจ้า
เจ้า เจ้า อ่าบทที่เขาที่เขาอันบทสรรเสริญเนาะเขาก็จะมีการยกย่องเจ้าภาพห้ามถึงเอ่อหัวใจของงานวันนั้นนะเจ้าแล้วเขาก็จะมีการโซปัดเคราะห์ปัดภัยคือเจ้าภาพแล้วก็ฮือหมู่แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะเจ้าแล้วเขาก็
เจ้า อ๋อ
เหมือนเหมือนกับที่ว่าสอเจิญเทวบุตรเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมาคุ้มครองให้เจ้าภาพแล้วก็ คุ้มครองหมู่พี่น้องที่มาร่วมงานเจ้าแล้วก็มีการซออวยพรเนื้อเปิ้นเอกเจ้าถ้าพูดถึงเรื่องการซอนี้ถ้าเป็นงานบวชนะเจ้าบางบาง
เจ้า อ่า
บางตี้เปิ้นเกาะ กี่ขั้นตอนแล้วเปิ้นจะเฮ้อเจ้าซอไปซอมัดมือลูกแก้วอย่า
อ๋อมีตัว
ไปฮ้องขวัญไปปัดเคาะปัดไฟมัดมือตือขวัญให้พระลูกแก้วอินะเจ้า
ที่แม่ว่ามีพานขันตั้งพานขันตั้งนั่นประกอบด้วยอย่างพ่องอะเจ้าแม่
อืม อืมอันเปิ้นแป่งกุย
เจ้า
คนตะกอนเปิ้นจะเป็นกุย กุยขันตั้งเนาะทีนี้เปิ้นชานกุยตาห่างแล้วนะ
เจ้า
เจ้าเปิ้นแล้วเปิ้นก็ห้องด้วยใบตองดิบอีเนาะแล้วก็ที่เครื่อง คูนั้นก็จะมีสวยหมากสวยปูขันละแปดสวยเนาะ
เจ้า
และสวยดอกสวยเทียนนี่ก็ขันละแปดสวย แล้วก็มีสัตว์ใหม่หมอนใหม่ขันละชุดก็มีเหล้าขันละขวด
อืม
มีผ้าขาวผ้าแดงขันละชุดนะเจ้า แล้วก็มีน้ำขมิ้นส้มปล่อย <coughs> ของกิน
เจ้า
ของว่ามีขนมผลไม้อันหยังก็ใส่กันไปหน่อกุกหน่อกล้วยหน่อข่าหน่อขิงนะเจ้าแล้วก็
อ๋อ
ของกินเนี่ยห่อของห่อข้าวของกินอันหยังจิปะทะ
เจ้า
ห้ากะปิหัวหอมพริกแข้งพริกหนุ่มอันหยังก็ใส่ไป
อ๋อ <laughs> ใส่เข้าไปในหั่นหมดเจ้า
เจ้าเพราะว่าขันซอนี้ มันก็ หมายความว่าของที่เราได้กินได้ใจ
อืม
นะเจ้า คือมันจะเป็น เป็นในรวมในในขันฮะนะจะบ่งบอกให้รู้ว่าอ๋อมีพริกมีเกลือมีนี้คือเป็นเครื่องปรุงรส
เจ้า อืม
นะเจ้าใส่เข้าไปมีอย่างใส่เข้าไปเหมือนกับเจ้าซอสที่จะสรรหาเอา
อ๋อ
องค์ความรู้ต่างๆหลากหลายหลายรสหลายชาติหลายอย่างตึงเผ็ดตึงเค็มตึงหวานตึง
อืม
อย่างนี้นะเจ้าเอามาปรุงรสเนี่ยเจ้าอยู่ในขันตั้งเนาะ
อ๋อเจ้า เจ้า
แล้วก็เป็นเจ้าพวกหน่อกล้วยหน่ออ้อยหน่อขิงหน่อข่าพวกนี้ก็คือให้มันแตกหน่อเจ้า
มีความหมายหมดเลย
มีความหมายเจ้า
เจ้า
ชีวิตของชาวล้านนาในอดีตนั้นผูกพันกับเสียงเพลงเกือบตลอดเวลา ตั้งแต่วัยทารก มีเพลงกล่อมเด็ก มีเพลงประกอบการละเล่นต่างๆ เมื่อถึงวัยหนุ่มสาว หนุ่มๆจะนำเครื่องดนตรีประเภทสล้อ ซึง เปี๊ยะ บรรเลงไปตามทางขณะไปหาหญิงที่ตนหมายปอง มีการขับลำนำที่เรียกว่าจ๊อย ส่วนในงานพิธีและงานรื่นเริงต่างๆ จะมีการบรรเลงดนตรีการขับร้องเพลง และการแสดงเพลงปฏิพากย์ที่เรียกว่าซอ แม้ในช่วงสุดท้ายของชีวิต เพลงก็ยังมีบทบาทที่จะบรรเลงในพิธีชักประสาท บรรจุเข้าสู่ป่าช้าอีกด้วยค่ะ
มันก็บ่ยากแล้วก็บ่ง่ายนะครับ สำหรับคนที่สนใจแล้วก็บ่ค่อยจะยากนะครับ แต่สำหรับคนที่หัวสมัยใหม่แล้วก็ ติดอยู่กับเพลงนี้ก็จะยากพอสมควรนะครับ เพราะการจ๊อยการซอนี้มันก็ใช้ความรู้พอสมควรครับบ่ว่าทางโลกหรือว่าทางธรรมนะครับ ต้องมีความรู้ตึงทางโลกก็คือแบบเรื่องการกินการอยู่การหากู้ครองนะครับ แล้วก็ทางธรรมนี่ก็คือแบบเอาภาษาบาลีหรือเอาธรรมะมาประกอบกับซอครับ